โพสต์นี้ของคุณปาย ฉัตรนภายอมรับผมเป็นทอม ปายมีคนคุยแล้วชอบผู้หญิงค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดราม่าที่หลายคนติดตามกันอย่างมากนะคะสำหรับคู่จิ้นอย่างนุกธนดลและปายปายโอริโอล่าสุดก็โลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงมาสักระยะค่ะผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมายแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะกับอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนกำลังติดตามนะคะนั่นก็คือคู่จิ้นอย่างคุณปาย ฉัตรนภาค่ะที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเคลื่อนไหวชี้แจงเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับยอมรับว่ามีคนคุยอยู่จริงคุยกันมาสักพักนึงแล้วค่ะแต่ขอไม่เอ่ยถึงบุคคลที่สาม เพราะว่าอาจจะกลัวผลกระทบในด้านอื่นๆด้วยก่อนหน้านี้ทางด้านของแฟนๆก็ต่างตกใจนะคะที่คู่จิ้นอย่างนุกธนดลและปาย ฉัตรนภาประกาศลดสถานะคู่จิ้นเหลือเพียงแค่ความเป็นเพื่อนค่ะอีกทั้งทางด้านของหนุ่มนุกเองเนี่ยยอมรับแมนๆในเรื่องกล้องวงจรปิดตามที่ทุกคนเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาหน้าบ้านซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงแต่เขาเองเนี่ยไม่ขอเอ่ยชื่อค่ะโดยมีผู้หญิงมาอยู่ที่หน้าบ้านล่าสุดนี้ก็ทางด้านของปายเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันพร้อมเผยว่าโพสต์สุดท้ายจากปายแล้วนะโดยเจ้าตัวเผยว่าปายเองเนี่ยมีคนคุยอยู่จริงคุยกันมาสักพักแล้วครับแต่ขอไม่เอ่ยถึงบุคคลที่สามแต่อย่างใดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมทุกคนจะได้รู้แน่นอนครับปายก็คือทอมที่ชอบผู้หญิงอยู่แล้วครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นต้องขอพูดอีกหนึ่งรอบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือการตัดสินใจของเราทั้งสองคนครับคือปายรับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องที่ผ่านมาทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจขอโทษจากหัวใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเกิดจากความผิดพลาดของเด็กสีเทาคนหนึ่งเท่านั้นเองและก่อนหน้าทางด้านของนุกก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ชี้แจงว่าพี่ๆครับเรื่องทุกอย่างนุกเป็นคนก่อขึ้นมาเองนุกพร้อมยอมรับในสิ่งที่กระทำไปแล้วแต่เพียงผู้เดียวแต่ขอเว้นพื้นที่สำหรับครอบครัวอย่าเอาพวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้องนุกขอร้องและขอโทษทุกๆคนด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่วันนี้เราได้นำมาฝากค่ะ